โยโยอ่ะอ่ะ โยโย เมืองไทยนี่เป็นเมืองทองอ่ะเมืองไทยนี่เป็นเมืองทองก็ขอเชิญเพื่อนพ้องมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะคนไทยมีมิตรไมตรีอ่ะคนไทยมีมิตรไมตรีวัฒนธรรมดีอยู่ที่เมืองไทยอ่ะอาหารการกินก็มีมากล้นอ่ะอาหารการกินก็มีมากล้นก็ขอเชิญทุกคนมาริมรสอาหารไทย กลางใต้ออกตกอีสานเหนืออ่ะกลางใต้ออกตกอีสานเหนือช่างสวยงามล้นเหลือที่ท่องเที่ยวไทย เที่ยวกันให้หายเพลีย Amazing Thailand Amazing Thailand บ้านของพี่อยู่ที่เชียงใหม่ อยากชวนขวัญใจไปแอวใหม่คนดี ไปไหว้หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอชีวิตใหม่ให้เป็นเศรษฐีเลยนี่ จะพาไปขึ้นลงดอยม่วนดี เที่ยวงานพระธาตุดอยสุเทพปีนี้ขึ้นลงดอยม่วนดี เสียวนะเสียวนะอีน้องปี บ้านของพี่อยู่ที่ระยอง ไปเที่ยวไหมน้องไปเที่ยวระยองฮิ จะพาไปดูพระอภัยมณีพี่เสือยักษ์ขีท่านยังรออยู่ จะพาไปไหว้สุนทรภู อาหารอร่อยหอยแครงหอยแมงภู่ไปไหมจ้าชมตรู ไปไหมไปเที่ยวระยองฮิ ระยองฮิอ่ะอ่ะระยองฮิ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 ระยองฮิ ระยองฮิ บ้านของพี่อยู่ที่ปักใต้สงขลาหาดใหญ่สนใจไหมคนดี พี่บ่าวจะพาแหล่งแลเลซาบ ให้ทุกคนทราบว่าเป็นแฟนพี่ จะพาไปเล่นน้ำสนุกดี นั่งเรือก็และนุ่งผ้าบาติกหลากสีแลนั่งลุงดีดี แหลงนะแหลงนะน้องหนุ่ยเอ้ย บ้านของพี่อยู่ราชสีมา นั่งรถช้าช้าแป๊บเดียวก็ถึงอีนางเอ้ย พี่จะพาไปไหว้ย่าโมโคราชสุโข เหมือนที่เอื้อนเอ่ย จะพาไปฟังหมอลำเตย เที่ยวเมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนลำเตยแล่นแจ๊ะแล่นแจนเลยมวนคักมวนเลยเด้อนางเด้อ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 เด้อเด้อนางเด้อ โยโยอ่ะอ่ะโยโย เมืองไทยนี่เป็นเมืองทองอ่ะเมืองไทยนี่เป็นเมืองทองก็ขอเชิญเพื่อนพ้องมาเที่ยวเมืองไทย คนไทยมีมิตรไมตรีอ่ะคนไทยมีมิตรไมตรีวัฒนธรรมดีอยู่ที่เมืองไทย อาหารการกินก็มีมากล้นอ่ะอาหารการกินก็มีมากล้นก็ขอเชิญทุกคนมาริมรสอาหารไทยกลางใต้ออกตกอีสานเหนือ กลางใต้ออกตกอีสานเหนือช่างสวยงามล้นเหลือที่ท่องเที่ยวไทย เที่ยวกันให้หายเพลีย Amazing Thailand โอ้ Amazing Thailand yeah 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 เยอะเยอะอ่ะเยอะเยอะ เมืองไทยนี่เป็นเมืองทองอ่ะเมืองไทยนี่เป็นเมืองทองก็ขอเชิญเพื่อนพ้อง